ปาดจุ่มนี่ครับไงเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ้าเนาะ
ว้าว แม่นครับ
บุ้ย
บู๊ย
ว่าเป็นดอกไม้เลยเนาะบ้าเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับอืม ครับ มีแต่ดอกตุ้มๆเลยครับ
ดอกตุ้มๆ
นี่ตัวงามครับ
อืม
กำลังจะเกิดนะนี่ครับเห็นดุมนึงครับ
ดอก
หลายแห้งแล้วว่าเนาะคนบ่ค่อยมาเก็บเอา
เอานี่เข้าไปอย่างมา
<laughs> เป็นหัว <laughs> หงอ
หงอ
อุ้ยตุ่มนี้งามแห้งแล้วว่าเนาะ
เห็นครับ
งามเลยเนาะว่าเนาะ
แมนมา
ดูนะอุ้ย
โอ้ขา
แม่นครับเป็นมุมเป็นมุมเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ บ่าวพุ่มครับผม
มื้อนี้เราจะพาไปเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
เห็นยังบ่าว
หาเห็ดมันปูครับ
แม่นครับเห็ดที่เขาบ่บ่มาเก็บเอาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะเห็ดแซ่บเห็ดนัวเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นครับ
ผัดก็ได้แกงก็ได้
ครับผม
เฮ็ดอิหยังบ่าว
เอาไปเฮ็ดส้มงามครับ
แม่นครับของแซ่บครับที่คนมักมองข้ามครับอ่ะ
แม่นครับ ครับผม
ส่วนมากสิมีเก็บแต่เห็ดปวกเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
สองบ่าวก็สิมาเก็บเป็นคลิปพิเศษให้เบิ่งครับ
แม่นครับ
ไปไปตามไปลุ้นไปเชียร์ครับสองบ่าวครับมื้อนี้ว่าสิหอบกลับบ้านหลายบ่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับไปเลยครับ
ครับไปเลยครับมาเด้อครับพี่น้องเก็บเห็ดมันปูครับ
งามๆได้หลายเนาะบ่าวเนาะ
อืมงามเนาะบ่าวเนาะ
สิพาไปเฮ็ดส้มครับพี่น้อง
อ่ะ ตัดซอยกัน
นะครับ
บ่ได้เห็นหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> ต่างคนต่างตัดเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับเก็บรัวๆได้ครับ
งามครับ
นี่ครับ
อืมเป็นหมู่เลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
อืม บ่ได้เคลื่อนย้ายกล้องเลยครับ
ตั้งกล้องเก็บเลยครับพี่น้อง หลายแห้งครับ
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
นี่มันเบา
ขาใหญ่ๆเนาะบ่าวเนาะ
ครับผมเอาไปเฮ็ดส้มก็ได้เนาะผัด
แม่นครับไปผัดใส่เนย
ผัด ผัดใส่เนยผัดใส่ไข่ก็แซ่บครับ
แม่นครับ
แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งครับต้องผัดใส่กระทะพร้อมนะครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> กับแม่นตะบ่าว
จักเลยก็แม่นอยู่ดอกว่า ผัดใส่หม้อก็ยังได้อยู่ล่ะบ่
เออแม่น
อืม
นี่ครับ
เอาขาเกี่ยงๆไว้นะบ่
นี่ครับผม
นี่ ขาใหญ่ๆเลยครับนะครับ อืม งาม
นี่ครับดีที่ฝนบ่ตกมาใส่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
ป๊าด
อย่างงามครับนะ
นี่ที่ราคาบ่าว
แม่นครับคือขาบ่าวพุ่มนะ
เออหาเว้าไป
ขาวๆจั่วๆ <laughs> หาแต่ที่บ่าวจนยังส้มเจ้าของเนาะ
อ้าวก็คนหน้าตาดีเนาะ
โอ้ยเห็นบ่ ไปไปอุ้มไหมครับ
ไป นี่แม่บ่ใหญ่ปานใดเนาะบ่าวเนาะ
งามเลยครับ แม่นครับ เก็บซอยกันครับ
นี่ครับ มา
พี่น้องเคยกินมั้ยเนาะครับ เก็บ
อืม
แซ่บๆนะบ่าวเนาะ
ของแซ่บ โลนึงก็แพงเลยบ่าวนี่
จากเด้อบ่าวบ่เคยซื้อขายเด้อ
เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นว่ามา
แม่นบ่
แม่นครับ
งาม
นะครับ
บ่เก็บกะอ่าบ่ได้เนาะมาเนาะ นี่ครับอีกยุ่มนึงครับ
นี่ครับ
งามเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นบ่าว
ดูนะอุ้ย
ปูดขา
แม่นครับเป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยครับ งามเนาะครับเนาะ
งามงามบ่าว
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
แม่นบ่าว อืม
อืม
คันบ่เก็บเอาเสียดายแฮงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ พี่ อืม มันมือเบาๆ
<laughs> เก็บมันมือเลยครับ
<laughs> อืม ครับ มาเด้อครับเก็บกับสองบ่าวครับ
ผม
งามๆ
จวดจวดบ่าว
ครับ
<laughs>
<laughs> มาจวดอย่างมันหมกไฟบ่าว
บ่าว
ดอกหน่อยนะบ่าวเนาะ
แม่น
บ่คือเมืองนอกดอกใหญ่ครับ
เข้าไปเก็บที่เมืองนอกบ่บ่าว
โว้ย <laughs> เครื่องบินจะหวานบ่าว
<laughs> บ่เหมือน
<laughs> หาหมื่นหกหมื่นเก็บเห็นมันปู
ผม แม่น
อืม
เบิ่งเบิ่ง
ยังล่ะ
เห็ด
ผัดกระเสียบยังกระเสียบ
แม่นครับแซ่บคือสิตายนี่พี่น้องเลย
บ่อยากกินถอกกระสัน
<laughs>
<laughs> เจ้านี่
นี่ครับ
เอา
อ่ะพอแล้วบ่าว
เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ได้ซ้ำได้แล้วบ้างพี่น้องมึง
นี่ครับในเครื่องกระตาแล้วครับ
โอ้ ยกระตาแล้วครับ อีกจุ่มหนึงครับ งามแห้งครับ อืมปุ่นนะครับ นี่ไปอยากเห็นบ่าวพุ่มเก็บเห็ด <laughs> บ่เบิ่งคลิปนี้เด้อครับ นี่ครับ อืม อีกจุ่มหนึงครับ อืม ทำความสะอาดไปพร้อมครับ กลับไปครับล้างเอาเลย อืม นี่ครับเป็นยุมเลยครับ ไปบุเก็บสองบ่าวเก็บเองครับ
นี่ครับ
<laughs> ไปเล่นหาเห็ดปวกกัน <laughs> สองบ่าวสิเล่นหาเห็ดมันปูบันครับ
แม่นอุ้ยของแสบเด้อบ่าวนี่
แมนครับ
มา
ของแสบที่คนมองขามนะบ้าเนาะ
แม่นครับ พี่ดอกใหญ่ๆ
มีมีสีอย่างในบ่าวมีสีเหลือง
สีเหลืองสีขาวสีชมพู
สีสีชมพูเนาะ
แม่นครับ
อืม สีน้ำเงินมี
สีมันบ่มีดอก เอาก็ได้
<laughs>
สีน้ำเงินก็มีสีเขียวก็มีเอ่ยว่า
<laughs> ยอมสีเอา <laughs> อ่ะนั่นครับ ขายาวๆเลยน้ำบาวเนาะ
แม่นครับ
เอาไปคั่นส้ม
เห็นทางอื่นบ่ได้บ่บ่าว
ผัดเนย ผัดกะเพรา อ่อม
<laughs> ออมออมหยัง
อ่อม
แม่นแม่นเอื้อยมาเปลี่ยนกันกิน
<laughs> นี่ครับ ตัดดีๆเด้อบาวมันจังล้างบ่ยาก
ครับผม
ครับ ยุ่มหน่อยนึงครับ
แม่นครับ
อืม ถ้ามันขาใหญ่กว่านี้ก็สิแซ่บดีเนาะมาเนาะ
อืมขาหน่อยก็แซ่บบ่าว
แม่นบ่
ขาใหญ่คือสิเก็บมันมือกูนี่ว่าซั่นตัว
แม่นครับ
นั่นครับมา
มาเล่มกับสองบ่าวเด้อครับ
อุ๊ยมันเล่มว่าซั่น
<laughs> ก็เล่มตัวบ่าวนี่เห็นบ่ เล่มทีละดอกสองดอกนี่
อืมมันดอก
ตัดเร็วก็บ่ได้เนาะ
มันดอกบ่ใหญ่บ่าว
แม่นครับค่อยๆเก็บ
แม่นครับ
เพราะว่าต้องตัดขามันเบิดมันจั่งสิล้างง่ายครับ
ครับผม
อืม
ครับบ่มีหลวมครับ
<laughs> อืม อ่ะตัวนี้มันอยากเน่าเนาะมาเนาะมันสิเน่าแล้วครับ
แม่นครับ
อืม
เอาตัวที่เอาได้บ่าว
นั่นครับนี่เป็นจุ่มเลยครับ นะ
ไปพอแล้วบ่าว
ต่อเนาะ
ครับผม
เป็นแพร่เลยครับผม
แม่นครับ
เป็นผ้าห่มไหมเนาะมาเนาะ
<laughs>
<laughs>
เอาแพร่ซื้อกับพ่อแล้วปะผมมันใหญ่กว่า
อืม เอา มาซอยสองบ่าวเก็บมาเล่มเด้อครับ
โอ้ยบ่เล่มนั่นเลยครับ
<laughs>
บ่าวต้นสิเก็บบ่ดอก อย่าว่าเล่มเด้อ
อ่ะ พี่ อืม ขันสมนี่ก็เฮ็ดจั่งใดบ่าว
หึ
ขันสมก็เจ้าใส่เกลือนำแม่นบ่
ใส่แล้วเนาะบ่าว
แม่นบ่ครับ พี่ งามเลยครับ
มา
เดี๋ยวเด้อ
พี่ครับ
หลายแฮงนำบ่เนาะ
หลายแห้งครับผม
เก็บเป็นโลก็ <laughs> มันก็หลายเติบเนาะถึงฮอดโลเนาะบ่เนาะ
เห็นว่าบ่แม่นสิได้โลแล้วบ่บ่าว
แม่นบ่ครับ
แม่น
อ่ะ ไปยุ่มไม้บ้านเฮามื้อนี้สองบ่าวเก็บซอยกันเด้อครับ แม่นเนาะบ่เนาะ
แม่นมันหลายบ่าว
มันหลายครับต้องเก็บซอยกัน
แม่นหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนี่โอ้ย
หมู่สองมีบ่
มีแต่หมู่สิบสองบ่ครับ
<laughs> ดูนะอืม งามขนาดเลยครับ
พี่ครับ
ได้ครึ่งกระตาเนาะบ่เนาะ
แม่นบ่ เต็มตาบ่เนาะบ่าว
เต็มอยู่ดอก <laughs> บ่เต็มก็บ่เป็นหยังบ้ามันดอกน้อยแหม
แม่นครับ
อืมนี่ครับบักหลายนึงครับ อ๋อ
ออกออกเป็นแพร่ไปเลยเนาะ
แม่นครับ มันเป็นแพร่เป็นฝาอ่อมเลยเนาะบ้านเนาะ
<laughs> หมอพุ่มก็ได้
เอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ
อย่ามาแย่ง
<laughs> ต้น เอาเอาไปปลูกได้ป่ะน้องบ่าว
โอ้ยหาเว้าไปเนาะ
เอาไป มันเพื่อนดีเนาะบ่าวเนาะเด็ก
นี่ครับ
นี่เป็นยุ่มเลยครับ อืม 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 อืม
นี่ครับหยุมสิเนาะพี่น้อง
โอ้ ยรวบเอาครับน้องบ่าวเนาะ
ชุบนี่ครับ
รวบคักรวบแน่แค่ อืมเต็มนะบ่าวเนาะ
<laughs> ได้แถวแล้วครับทุน
โอ้เต็มกระตาแล้วครับงามเลยครับผม อุ้ย
เอาไปล้างเอาไปล้างเอาดีๆ
ขาวๆงามๆขาวๆแล้วว่าสมๆสีชมพู
<laughs> แม่นครับ
สีเหลืองก็มีครับอยู่อยู่ข้างล่างเนาะบ่าวนะ
แม่นครับสีเหลืองส่วนหน่อยนะบ้านเนาะ
ครับ โอ้ย มันจะดอกตุ้มๆเลยครับ
ดอกตุ้ม
นี่ตัวงามครับ
อืม
กำลังเป็นตุ่มนะบ่าวเนาะ
ดอก แม่นดอกบัวใหญ่ไปได้เนาะพ่อเนาะ
นี่ครับอึ๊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 บนี
ยึบได้มั้เนาะ
่ ชึบนั่นไป
เก็บมาในบ้านเลยสิ
อืม ถ้าได้ตุ่มๆสีงามขนาดนั้นมาเนาะ
แม่นครับ ไป
อ่ะบาย นะนี่ครับอีกยุ้มนึงครับ หลายแห้งแล้วมาเนาะคนบ่ค่อยมาเก็บเอา
เอานี่เข้าไปอย่างมา
<laughs> เป็นง่วง <laughs> หงอ
หงอ
<laughs> เต็มตาในแม่เนาะมาเนาะ
เนาะ
พี่ครับเป็นจุ่มเป็นเงาไงคุณนะครับ อืม นี่งามครับ นี่ครับอีกจุ่มนึงครับ ปาดขาค่าด้วยครับ งามเลย มาต้นเก็บทางพื้นบ่
แม่นครับ
มาพุ่มจีเล่มทางพี่
ลืม
<laughs> จีเล่ม พี่ครับ นั่นครับ หลวบปั๊บหลวบปั๊บปาดปั๊บปาดปั๊บ ปาดจึ๊บปาดจึ๊บนี่ครับ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่ครับ อีกจุ่มนึงครับ นี่ครับ อืม อืมขาฝังดินเลยครับ นี่ครับ เด็ดเอาเลยครับ อืม นี่ครับมีแต่ดอกตุ้มๆครับ
อืม กำลังดอกงามเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ งามคืออัน
โอ้
นางสาวไทย
ดอกงามก็คือจังคนเก็บนี่ละ
อืม เจ้างามบ่เบา
บ่เลยหน้าตาดีแล้ว
เว้ยสมแล้วนี่
สมแล้วสมแล้วหนึ่ง
เว้ย เก็บมันมือเข้ามาเนาะ
อ่าซื้อ
สมคำว่าเห็นมันปูเนาะ
แม่นครับ
อืม อืมมันนี่เป็นคลิปพิเศษคลิป เก็บเห็นมันปูพี่น้องได้เบิ่งเนาะ
แม่นครับ
อืมครับ
อืมบ่เอานั่น
อืม ที่ขาใหญ่ๆยาวๆนี่ครับ โอ้ ครับจึ๊บโอ้นี่ครับ มองนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ โอ้ อุ้ย นี่นะครับขา อืมซ้ำขาเบาต้นเอาโลด <laughs> แล้วเขาไปใส่บุเบาพื้นเขา นี่ครับ งามครับอืม จึ๊บน่าพูดนะครับอืมจุ่มนึงครับ มาซอยสองบาวเก็บเด้อครับ
อย่าปอน
<coughs> เสียงที่แหบแล้วเบ้า
<laughs> อย่าปอนมือมาเด้อพี่น้อง
<laughs> มันสิเป็นนักร้อง
เป็นอย่างเบา
เสียงแหบ
โอ้ย จุดแข็งคือ ชอบร้องเพลงเบาๆ
แม่นครับ
จุดอ่อนนี่หยัง
โมโห
หมู่บ่ให้ร้องครับ
นี่เป็นมุกหยัง ยิ้มนะครับ อืม นี่ครับ อืม โอ้ ขอบคุณครับ พอหมูบอกง่ายๆเลยครับ
อ้อมโพ้นอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นเก็บซอยกันห่อเบ้า
ออกไปเป็นแถวเลยเนาะ
แม่นครับไอ้บ้าล้านก็เก็บฟังพุ่นครับ
แม่นครับ
สองเบาก็ มาเล่นฟังพี่ครับ
โอ้ยเล่มเดียว บ่มีหยังให้เล่มเนี่ยเบาๆ
นี่ได้เนี่ยต้นใหม่ก็ได้ตัว นี่
ออกไปเด้อ ยามล้างเด้อ
พี่น้องบอกว่าคิดเห็นเวลาล้างเด้อ นี่ครับ แต่ว่าดอกงามแฮงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นบ่
อืม
กระดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
แม่นขาก็เลย
กำลังตุ่มๆครับ
แม่นครับ มาเบา
เดี๋ยวดู อืมเต็มตามนี่แหละเนาะบ่าวเนาะหมู่ใหญ่แฮงครับ นี่อืม นี่ดูนะโอ้ย อืม อืมดอกแข็งดีขนาดนี้ครับเนี่ย
แม่นบ่
เห็ดมันปู บ่แตกแน่เนาะว่าเนาะ
ครับผม
อืม ว่าสิออกกลับบ้านนะครับ
แม่นครับยางมาพ้อพอดีเนาะ
อ้ายเราชวนแล้วครับแม่นย่างมาพ้อพอดีหมู่ใหญ่หนึ่ง
แม่น อ้ายเพิ่นพ้อ
แม่นครับ มันเอาที่จริงเนี่ยหาบ่พ้อเนาะว่าเนาะ
<laughs> แม่นครับผม
มันสิย่างกลับบ้านนี่ พ้อเอาพ้อเอาเลยครับ
แม่น
อืม นี่ครับ
มาเบา
นะครับ
พุ่นเบาทางพุ่นเบา
อุ้ยจุ่มงามแฮงเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
อืม
เก็บมันมือแห้งเนาะบ่าวเนาะ
แม่นเอาน้ำมันมาบ่ โอ้ยจุ่มนี่นะครับ อุ้ย
นี่บ่าวภูมิเบิ่งจุ่มนี่นะบ่าวต้น
อืม
พี่ครับพี่
มีดก็บ่อยากเข้าเด้อบ่าว
ผมครับ เออนี่ได้ได้ได้
อืม นี่ครับ ล้างให้ดีเด้อบ่าว
บ่าวต้นสิน้ำจักสิบน้ำแล้ว
ซาวน้ำ
แม่นซาวน้ำเกลือก่อนเนาะ
แม่นครับ อืม นี่นะครับอืมหลายแฮง
เกือบเต็มตาแล้วบ่าวเนาะ
แม่นครับ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ นี่ อุ้ย
โอ้ยเสียงสั่นแท้
อืมงามแฮงครับ ยุ่มบักใหญ่เลยครับ งามเนาะว่าเนาะ
อืม ดอกก็แข็งพร้อมเนาะ
อืมครับ เขานิยมส่วนมากเอาไปเฮ็ดหยังกินครับบ่าว
เอาไปผัดน้ำมันหอยได้บ่าวนี่
แม่นครับ
แม่นครับ
แต่บ่เคยเห็นบ่าวภูมิเก็บเห็ด
ที่
<laughs> มาเบิ่งเด้อครับ
<laughs>
บ่เก็บบ่เป็นจักหน่อยเด้อครับ ก็ค่อยๆเก็บไป
ส่วนมากบ่าวภูมิเป็นมือกล้องครับ
แม่นครับ อืม มีแต่ขาตันๆทั้งนั้นเลยบ่าว
แม่นบ่าว
อืม พู้นน่ะ คือจั่งเห็ดอันอิหยังเกาะ
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดอิหยังเห็ดบดดินเนาะ
แม่นแม่นบ่าว
ทางอุบลแต่ว่าทางอุบลสิดอกใหญ่ เห็ดบดดินแต่ว่ามันคนละแบบแหละ
แม่นครับ ครับ
ว่าบ่าวก็ยกตัวอย่างมาให้เบิ่งซื่อซื่อเนาะ
ครับผม
อือครับ อืม งามงามเลย บ่าวเล่มหินเจียกอะไร
หืม
เล่มกันเบิดเลย
ดอกน้อยมาแต่มันกินมื้ออื่นบ้าง
<laughs> แม่นบ่ มื่นสิมาอยู่ติ
ถ้าบ่มีเห็ดทางหุ่นก็มาพี่แล้วบ่าว
หึ แม่นบ่ อืม ปาดจุ่มนี่ครับไงเนาะ มีดอกใหญ่ๆเนาะบ่า
เห็นบ่าว แม่นครับ
บุ้ยว่าเป็นดอกไม้อะโดนเนาะบ่าเนาะ อึ๊บนี่ครับอืม
นี่ครับ ครับ
อืม
ที่ละบ่าว
ปุ่น
อืม
อันนี้ครับบรรยากาศในป่าครับผม ก่อนสองบ่าวสิมื้อเฮือนครับมื้อนี้มาเก็บเห็ดมันปูอย่างเดียวครับ จนได้เต็มกระตาเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับพี่ครับ
อุ้ย
โอ้ย
มีสีหยังในบ้าง
มีสองสีครับสี
สีเหลืองกับสีชมพูเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยงามแฮงเนาะบ่าว
อืม
ค่ะเอาไปเฮ็ดหยังกินได้บ่าว
สิเอาไปผัดผัดน้ำมันหอยครับ
ผัดน้ำมันหอยแล้วก็ผัดเนยแล้วก็เฮ็ดได้ทุกอย่างนะเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังนำมาเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นเฮ็ดส้มก็ได้ครับผม
อุ้ยเฮ็ดได้หลากหลายเลยครับผม
มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆบ่าว
แม่นงามใหญ่เลยครับผม อ่ะ ให้บ่าวต้นฝากอิหยังก่อนสองบ่าวเฮาสิกลับบ้านในเรื่องบ่าว
ครับผม ครับผมบ่าวก็บ่มีหยังหลายครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับแล้วก็ทุกการติดตามครับพี่น้องครับคันบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีสองบ่าวในมื้อนี้เนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผม อ่ะฮักกันหน่อยก็ฮักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
นะครับในเรื่องงามยามดีที่สองบ่าวสิกลับบ้านแล้วเนาะครับ
ครับ <laughs>
เอาล่ะครับให้ก่อนที่บ่าวสิออกจากบ้านบ่าวขออวยพรให้พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้แล้วก็สุขมีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับ
ครับทุกวันทุกปี
แม่นครับ
ตลอด อายุขัยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ครับผมร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับผม
ครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็จะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่นเนาะครับ
แม่นครับ
ว่าสองบ่าวสิพาไปไสครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิก็สวัสดีครับผม
ไปครับผม
ครับ